สองตัวใหญ่ๆเลยครับติดคู่กันเลยนี่โอ้โห ลอยขาวแล้วโอ้โหปลากระบอกเอ้ยกุ้งช้อนกุ้งก่อน โดน อุ้ยกุ้งขาวใหญ่ หุย ปลาอะไร หุยหอไปดิเฮ้ยเดี๋ยวขาดอุ้มเลย อุ้ยแม่ใส่ใบมะกรูดหอมๆครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชนะ กับบรรยากาศทะเลตอนเช้าๆครับนุ่น เจ้าโอ๊ตขี่มอเตอร์ไซค์ ไปเลียบหาดแนวนู้นครับจะไปฆ่าถอย แล้วก็มี ชาวบ้านก็หา ปลาหาปูหาหอยกันอยู่ครับนี่ ช่างณเดชอยู่ที่ ชายหาดบ้านสะพานหินนะตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำแห้งเต็มที่แล้วเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งน้ำก็จะเป็นช่วงหัวน้ำขึ้นนะ ช่างณเดชพาทุกคนมาวางอวนนะครับ ไป คลิปก่อน หมานจริงๆครับเลยต้องมาซ้ำกันหน่อยนี่ ดู รอมาแต่ไกลครับ สวัสดีครับหนุ่มน้อยยูโรผู้มาหาฟืนเผาถ่านใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> วันนี้ช่างณเดชมาทะเลครับมาเจอยูโรแล้วนี่ใครคิดถึงยูโรนะ ดูความสูงครับนี่
ถึงมาเรื่องครับ
สูงกว่าช่างณเดชไปแล้วนะอ่ะยูโรมายืนเทียบ นี่ มาอยู่กับช่างณเดชตั้งแต่ตัวเท่านี้นะ อันนี้มันสูงไปแล้วโอ้ยมอไซค์ล้ม โลมอไซค์ล้มไปเอามอไซค์ก่อน นี่ ยูโรเขามาช่วยย่าเขาหาไม้ครับ ช่างณเดชมาวางอวนเนี่ย เดี๋ยวขอช่วยกันปล่อยอวนสักแป๊บนะครับแล้วเดี๋ยวตัดมาตอน เดินเลาะกู้เลยเนาะตอนนี้กำลัง จะลงแล้วครับ ขาเซาะเข้าฝั่งโดนแล้วครับนี่ กุ้งขาวกุ้งขาว แม่ตัวยังสวยเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราปล่อยอวนเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วเราก็ สาวเซาะเข้าฝั่งเพื่อหรือเผื่อมันมีตรงจุดไหนติดจุดไหนพันครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปพักบนฝั่งสัก20 นาทีแล้วก็ลงมากู้ นี่มาละได้ 3-4 ตัวแล้วนะกุ้งวันนี้ครับ มาครับ ลงกู้ร้อยแรก นี่วันนี้มีตะกร้า มาใส่แบบขังเป็นๆแบบนี้ด้วยเผื่อตกปลาครับ โดนอีกแล้วครับนี่ แม่ตัวสวยครับ เอา โดนอีกแล้วครับกุ้งขาว วันนี้คลื่นแรงนะ ดูคลื่นครับ ตับเขาให้ หุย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 
มายังไง
ปลาอะไร
เสา
หุยหอไปดีหอไปดีเฮ้ยเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดอุ้มเลยอุ้มเลย
พอแล้ว
อุ้ย โอ้ตัวเบลอเลยเดี๋ยว
อะไรครับเนี่ย
โอ้ย กระพงขี้เซา เดี๋ยวครับเดี๋ยวปลดถุงอวนก่อน โอ้ของดีมาเฉยเลยครับ แบบนี้เขาเรียกว่าผิดคิวนะนี่
จับอยู่ไหมเนี่ย
ใส่ก่อน
แต่ทั้งตัวเลยอะ
ปลดให้หางไงปลดให้หางโผล่ก่อนเลย ล็อกไว้แล้วกันเอา
ตัวไปครึ่งตัวกัน
โอ้ นะ มายังไงใหญ่อย่างนี้นี่ ปั๊บก็ให้
อ้าวยัง
ยัง
ไปแล้ว
แบบนี้เขาเรียกผิดคิวครับผิดคิวทุกคน มา สุดยอด รอยขาวแล้วโอ้โหปลากระบอกเอ้ยกุ้งช้อนกุ้งก่อน เอามาแล้วจับปลาให้ปลาติดป่ะหลุดแล้วเหรอ
ปลา ปลาไปแล้ว
แม่ นี่ อวนปลากระบอกมันก็ต้องติดบ้างครับปลากระบอกนี่ ชายฝั่งบ้านช่างเดชมีไม่ค่อยชุมนะครับปลากระบอก ห่างๆ โอ้ย <laughs> ขึ้นซัดปิวครับ เอาดู นี่ฮะ ปลากระบอก รอยแรกกู้สุดแล้วนะครับนี่ ฟุกเลยครับกระพงขี้เซาใหญ่ แล้วก็ กุ้งได้หลายตัวอยู่นะ นี่ นี่ ได้ประมาณสัก10 กว่าตัว อ่ะ ตัวนี้ เกือบตก <laughs> ตายแล้ว โอ้ย อ่ะก็เดี๋ยวเราเข้าไปพักที่ฝั่งครับแล้วเดี๋ยวรอบสองมากู้กัน มาครับ รอยที่สอง หัวอวนโดนแล้วเห็ดโคน วางชายฝั่งอย่างนี้ก็ต้องมีเห็ดโคนนะ ได้หอยแครงหอยคางนะมีขนอย่างนี้ครับ มาตวงเบลอเลยนี่ติดอวน <laughs> ได้ยันหอยครับ แต่ของดีอยู่นี่ทุกคน กุ้งขาวกุ้งขาวอ่ะเดี๋ยวไอ้แม็ก โอ้กุ้งใหญ่ครับ ติดอีกเหรอ
เดี๋ยวเปิดดูครับ ยิงเข้าไปอีกครับ
ไม่ติดไม่ติด แม็กได้เลยปีแก้ววะ ตัวอันตรายนะ <laughs> ก็แบบนี้เรียกตัวแสบมือครับ พลาดไม่ได้เลย แต่เป็นปลาที่เนื้อดีมากๆครับปีแก้วนี่
ขึ้น
เวลาสาวเลาะเนี่ยก็จะสาว หัว คนหนึ่งตีนคนไปพร้อมๆกันอย่างนี้ครับเนี่ย สาวเลาะไปเรื่อยๆ โดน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  อุ้ยกุ้งขาวใหญ่ นี่อ่ะมันต้องตัวอย่างนี้ครับ ใส่กระชัง ตัวสั้นๆป้อมๆหางเหลืองๆเนี่ยแบบนี้ช่างเรียกว่าปลากระบอกใต้ครับ เห็นไหม มันจะไม่เหมือนกระบอกขาวนะกระบอกขาวหางจะออกดำๆครับ แหมสวยเลยตัวนี้ ตัวนี้กุ้งขาวครับผม เห็ดโคนครับตัวนี้ วันนี้ได้เห็ดโคนกับกระบอกหลายตัวหน่อยนะนี่ <laughs> เอาปลาเนื้อดีทั้งนั้นครับ ติดกุ้งขาวอีกแล้วครับวันนี้เนี่ย กุ้งไม่ชุมเหมือนเมื่อวานนะครับแต่ก็ยังพอมีติดอยู่เรื่อยๆนี่ อ่ะ รอบที่สองกู้ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปพักบนฝั่ง แล้วเดี๋ยวมากู้รอบที่สามกันครับ สองตัวใหญ่ๆเลยครับติดคู่กันเลยนี่โอ้โห โดนกุ้งอีกแล้วครับนี่ แม่ตัวสวยครับ ตอนนี้เราก็จะพอกันแล้วนะครับมันช่วงน้ำขึ้นและคลื่นลมแรงด้วย เดี๋ยวละเก็บอวนเข้าฝั่งกันแล้วก็ไปสรุปกันที่บ้านครับว่าวันนี้เราได้อะไรกันบ้างไปครับ ก็เรากลับกันมาแล้วนะครับทุกคนมาดูนะผลงานวันนี้ครับ ทะเลก็ยังอวยพรเรานี่ดูได้ทั้งปลากระบอกปลาเห็ดโคนกุ้งครับ แล้วก็ ผิดคิวปลากระพงขี้เซามาหนึ่งตัวเนาะแล้วยังมีพวกปลาลิ้นหมาปลากระปี้เล็กๆอยู่ข้างใต้เนี่ยครับผมอ่ะ ก็พอได้เป็นมื้อนะครับคลิปนี้นี่ ปลาตัวนี้ใหญ่ครับนี่ดู เป็นพระเอกของเราเลย ก็เดี๋ยวช่างณเดชจะแบ่งปลาชุดนี้กุ้งชุดนี้ไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ก่อเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันครับคุณยายเอาปลาลงทอด จากนั้นตั้งกระทะใส่กะทิอีกหนึ่งรอบนะยาย
จ้า
เคี่ยวหัวกะทิให้แตกมันครับ กะทิแตกมันดีแล้วเนี่ยจากนั้นใส่อะไรครับยาย
ใส่น้ำพริกจ้ะ
น้ำพริกแกงนะ น้ำพริกแกงก็จะเป็นน้ำพริกแกงกะทินะครับ ผัดให้น้ำพริกแกงกับกะทิเนี่ยแตกมันอีกรอบนะยาย
จ้ะ
จากนั้นจะเริ่มปรุงรสใช่ไหมยาย
จ้ะ
เอาเลยครับ ใส่
ชูรสจ้ะ
ชูรสครับ ผงปรุงรสเนาะ
จ้ะ
ลืมบอกเลยวันนี้เมนูเรา จะทำปลาทอดราดน้ำพริกใช่ไหมยาย
จ้ะ
ต่อด้วยน้ำตาลครับตัดหวานหน่อยๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วย
น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลาครับ ผัดน้ำพริกยายหอมแล้วนะ
จ้ะ
จากนั้นเราจะทำไงครับ
ใส่ใบมะกรูดจ้ะ
โรยใบมะกรูดซอยเนาะ
จ้ะ
นี่ ชิมรสเรียบร้อยแล้วใช่ไหมยาย
จ้ะ
แม่ใส่ใบมะกรูดหอมๆครับ ได้แบบนี้แล้วก็ ตักราดเนื้อปลานะยาย
จ้ะ
เอาเลยครับ แม่พริกแกงผัดหอมๆครับผม ราดทั่วๆนะยายแม่ โอ้น่ากินจริงๆครับเมนูนี้ จากนั้นคุณยายมี กุ้งทอดเหรอ
จ้ะ
กุ้งทอดใส่เป็นท็อปปิ้งนะยาย
จ้ะ
วันนี้เราลอยอวนได้ทั้งกุ้งทั้งปลาเนาะ แล้วก็โรยใบมะกรูดซอยอีกชั้นหนึ่งใช่ไหม
จ้ะ
แม่แต่งหน้าสวยงามครับผม แบบนี้ได้แล้วใช่ไหมยาย
จ้ะ
ปลาทะเลกับกุ้งเนาะ
จ้ะ
ทอดราดน้ำพริกครับผม แม่น่ากินครับน่ากิน มามามาทุกคนเดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับ ให้คุณยายลองนะครับ กระพงขี้เซาเนี่ยเนื้อดีนะยาย
จ้ะ
ทอดอร่อยมากครับผม มันหมุนมันหมุนยาย <laughs>
ตักยาก
ค่อยๆค่อยๆครับ นี่ ราดพริกแกงไปหน่อยนะยาย
จ้ะ
เมนูนี้เรียกว่าปลาทอดราดน้ำพริกนะครับ หรือว่าใครจะเรียกชูชีหน่อยนะยายเนาะ
จ้ะ
เอาเลยครับชิมเลย หมับเขาให้ครับผม เป็นยังไง
อร่อยจ้ะ
เยี่ยมเนาะ
จ้ะ
<laughs> ก็เราออกลอยอวนที่ทะเลกันวันนี้ก็ยังได้กับข้าวนะยาย
จ้ะ
บ้านเราเนี่ยถ้าออกหาก็ไม่มีอดเนาะ
จ้ะ
ถ้าใครชอบงานทะเลแบบนี้เนาะหากินริมชายฝั่งก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะยาย
จ้ะ
เดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้ะ
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย